Volvo เปิดตัวอย่างอลัง โชว์รถไฟฟ้าวิ่งใต้น้ำกับเจ้าตัว xc สี่สิบ EV เอากันอย่างนี้เลยเหรอ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกัน กลับพบกับรายการข่าวรอบโลก EV กับ Daily ev News ครับ พบกับผมเวลนะครับที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์เทคโนโลยีที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ารอบโลก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะทาง Volvo ประเทศจีนนะฮะได้มีการโชว์ทดสอบเจ้าตัวรถนะ xc สี่สิบ Pure Electric นะหรือเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อโชว์ให้เห็นว่าประสิทธิภาพและความเหนือชั้นของ Volvo ที่ผลิตในจีนเป็นอย่างไงนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัว xc สี่สิบ Pure Electric เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฟฟ้าตัวแรกนะครับที่ Volvo เอาออกมาขายเนาะต้องบอกว่าอันนี้ตัวนี้มันใช้เป็นแพลตฟอร์มของเจ้าตัว Plug-in Hybrid เอามาทำเป็นไฟฟ้า ซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่มั่นใจนะว่าเฮ้ยมันจะโอเคจริงหรือเปล่าดีจริงไหมเพราะว่ามันเป็น gen แรกของ Volvo เนาะ Volvo เขาก็เลยว่าอ่ะไหนๆไม่มั่นใจเลยก็โชว์ทดสอบแม่งเลยนะโชว์ให้เห็นเลยว่าเฮ้ยทำออกมาดีขนาดไหนแล้วโชว์ธรรมดาก็ไม่ได้นะครับเอ้ยคนถามว่าเอ้ยรถไฟฟ้าส่วนมากก็เอ้ยลุยน้ำท่วมได้หรือเปล่าทนจริงไหมนี่เอาไปจุ่มน้ำให้ดูเลยนะซึ่งเขามาทดสอบคือจุ่มลงไปในบ่อลึกขนาด หนึ่งจุดเจ็ด เมตรอะรีโมทวิทยุเนี่ยบังคับให้รถเนี่ยมันวิ่งนะขับพาตัวเองขึ้นมาจากในน้ำเนี่ยวิ่งผ่าน slope ramp ขึ้นมาเนี่ยมาจอดบนบกให้เห็นนะครับว่าเฮ้ยตัวรถเนี่ยมันสามารถขับใต้น้ำได้นะเว้ยซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยไอ้เรื่องความทนทานขับใต้น้ำเนี่ยอันเนี้ยเขาโชว์ให้เห็นแน่นอนว่ามันทำได้เหนือกว่ารถน้ำมันแน่นอนนะคือเอาถ้ารถน้ำมันเครื่องยนต์สันดาปที่เราใช้เนี่ยสูงประมาณน้ำท่วมประมาณสักห้าสิบเซนเนี่ยเราก็ไม่กล้าขับแล้วถูกป่ะถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยคือ สามสิบถึงสี่สิบ เซนอ่ะคือถ้าขับก็ต้องขับช้าๆหรือไม่ก็ไม่เสี่ยงขับเลยเพราะว่าพอน้ำมันตีเข้าเข้าเครื่องยนต์เนี่ยน้ำไปดันลูกสูบคดเบี้ยวอะไรอีกกลายเป็นว่าเครื่องพังมาตรฐานในการกันน้ำเนี่ยของ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าค่า ไอ พี เนาะก็จะมีค่ากันฝุ่นกับค่ากันน้ำนะครับซึ่งอย่างน้อยๆมาตรฐานของรถยนต์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะก็เจ็ดเนี่ยก็กันน้ำได้ประมาณลึกหนึ่งเมตรไม่เกิน สามสิบ นาทีนะก็คือแช่ในน้ำได้ซึ่งอย่าง Volvo เนี่ยเขาเอามาลุยที่หลังคาแบบน้ำมิดใต้น้ำเนี่ย ถือว่ามากกว่า หกสิบเจ็ด แน่นอนนะลึกกว่าหนึ่งเมตรและที่สำคัญคือเวลาขับขึ้นมาเนี่ยเวลารถวิ่งมันจะมีแรงน้ำอ่ะตีดันเข้ามาฉะนั้นมันต้องทนทั้งแรงน้ำแรงดันน้ำแล้วก็แรงตีของรถเวลามันเคลื่อนที่ได้ก็ถือว่าเป็นการแก้โจทย์ให้เห็นเลยว่ารถไฟฟ้าของ Volvo เนี่ยเหนือชั้นขนาดไหนนะครับเรามาดูสเปคของเจ้าตัว Volvo xc สี่สิบ กันนะตัวนี้นะแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน เอ็ม เอ็ม ซี เนาะขนาด เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์อาวนะครับตอนหนึ่งการชาร์จวิ่งได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรซึ่งหลายๆคนก็บอกว่ามันค่อนข้างกินไฟนะฮะศูนย์ถึงร้อยนะครับใช้เวลาประมาณ สี่จุดเก้า วินาทีนะก็สไตล์รถครอบครัวคงไม่ต้องการไวมากความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะฮะสองมอเตอร์นะครับให้แรงม้าสูงสุด สี่ร้อยแปด แรงม้า ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเนาะแล้วจะราคาที่ก็เปิดตัวมาแล้วอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะก็ได้สิทธิ์ภาษี เอฟ ที เอ ไทยจีนนะก็ทำมาราคาถือว่าเข้าถึงได้ง่ายนะครับและวันนี้นะผมก็เริ่มเห็นว่าเอ้ยศูนย์ในกรุงเทพเมืองไทยเราเนี่ยก็เริ่มเปิดให้ไปลองเจ้าตัวนี้เริ่มรถเข้ามาแล้วนะจากตอนแรกที่เขาเปิดตัวในงาน Motor Expo แต่รถยังไม่มานะครับเออก็เนี่ยวันนี้เขามีตามสูตรให้ไปลองนะถ้าใครไปลองเป็นยังไงก็อยากให้มาคุยกันหน่อยนะครับหรือถ้าใครขับไปลองน้ำแล้วเอาแบบขับไปลองลุยน้ำแล้วเป็นยังไงนะช่วงนี้ฝนตกบ่อยเป็นยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะแต่วงเล็บถ้าจะไปลองอย่างนั้นอาจมึงอาจจะต้องซื้อหน่อยนะครับไม่งั้นอาจจะลำบากเนาะ มาข่าวที่สองสำหรับวันนี้นะครับ Jeep เตรียมเปิดตัวออฟโรดไฟฟ้า Wrangler ev ขับใต้น้ำได้ด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทาง Jeep นะฮะได้เผย teaser นะครับสำหรับเจ้าตัวออฟโรดที่เป็นไฟฟ้าตัวใหม่นะครับซึ่งเป็นการเล่าประวัติศาสตร์อันยาวนานของ Jeep นะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามแปด นะครับจนมาถึงปัจจุบันที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีแล้วก็ว่าได้จนมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในยุคนี้นะครับที่ต้องเปลี่ยนจากรถน้ำมันเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยมาเป็นไฟฟ้านะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ Jeep เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งวันนี้นะเราก็จะเห็นว่าเรื่องเทรนด์เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ามันมาแรงจริงๆนะหลายๆค่ายก็ต้องปรับตัวนะครับซึ่งตัว Jeep เองเนี่ยก็จริงๆก็พยายามปรับออกมานะมีการทำรุ่นไฮบริดออกมาและก่อนหน้านี้นะมีการเปิดตัวเจ้าตัวที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวรุ่น Grand Cherokee Gen ที่ห้านะครับอ่า ซี เอ็กซ์ อี นะครับ พี เอช อี วี นะซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนะแต่สุดท้ายนะเขาบอกว่าผลตอบรับก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะ Plug-in Hybrid มันก็ได้ระดับหนึ่งนะแต่สุดท้ายยังไงก็ต้องเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับก็เลยตัดสินใจว่าไปไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มตื่นตัวหลายๆประเทศก็เริ่มจะสนใจนะแถมยังมีกฎหมายเรื่องการควบคุมการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะ carbon footprint อีกนะครับฉะนั้นการเปิดตัวเจ้าตัว Jeep Wrangler ev เนี่ยก็ภายใต้คอนเซปต์ว่าเฮ้ยรถออฟโรดมันต้องขับไปลุยธรรมชาติใช่ไหมฉะนั้นก็ต้องใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะแถมเท่านั้นไม่พอนะครับเขาบอกว่ายังขับไปดูปะการังได้อีกต่างหากขับลงดำน้ำใต้น้ำได้เพราะว่าใน segment เดียวกันเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวรถออฟโรดที่เป็นเจ้าตัว Hummer ไฟฟ้าที่ทำออกมาก่อนหน้านี้นะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าจุดแข็งของรถไฟฟ้าเนี่ยนอกเหนือถ้าจะไปแข่งกับ Hummer ได้นะครับ Jeep ก็เลยต้องทำให้เป็นลุยน้ำขับใต้น้ำได้นะครับหรือว่าจะเป็นจุดแข็งที่เหนือกว่า Hummer นะครับซึ่งต้องบอกว่าค่ายรถยนต์ Jeep เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครือของแบรนด์บริษัท Stellantis นะซึ่งเป็นเครือใหญ่นะที่มีรถสายๆบิ๊กๆนะต้องมีหลายแบรนด์อยู่บนมือนะเขาก็บอกว่าวันนี้เขาจะทำเป็นไฟฟ้าออกมานะครับเขาก็เลยทำแพลตฟอร์มขึ้นมาที่ชื่อว่า เอส ที แอล เอ นะฮะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับสำหรับรถสายรถยนต์ muscle นะสายแรงๆรถกระบะแล้วก็รถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับซึ่งแพลตฟอร์มไฟฟ้าตัวนี้นะเขาบอกว่าต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ย วิ่งได้ระยะทางสูงสุดอยู่ที่ แปดร้ ร้อยสี่ กิโลเมตรนะครับระยะทางอาจมีเปลี่ยนแปลงกันได้ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็รูปร่างของรถด้วยนะครับฉะนั้นทาง Jeep เองก็เลยได้อาศัยแพลตฟอร์มตัวนี้พัฒนาเป็น Wrangler ไฟฟ้าขึ้นมานะครับต้องบอกว่าเจ้าตัว Jeep ไฟฟ้าเนี่ยคาดว่าน่าจะเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะฮะอีก สี่ ปีข้างหน้านะเราก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงและที่สำคัญขับใต้น้ำได้จริงอย่างที่โฆษณาไว้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะฮะ ทิ้งท้ายวันนี้นะครับเรามาดูกันนะไหนๆก็พูดถึงรถลุยน้ำขับใต้น้ำแล้วนะวันนี้เขาบอกว่า อากาศมันแปรปรวนนะก็มีน้ำท่วมทางฝั่งอเมริกาทางฝั่งจีนนะครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขามีคนเอาไปขับลุยน้ำท่วมมาแล้วก็เยอะแยะมากมายนะมีหลายคลิปมามีตั้งแต่ Tesla Model สาม และ Model Y นะครับเอาไปขับนะลุยน้ำที่อเมริกาแล้วก็ที่จีนนะคือน้ำนี่สูงแบบมิดกระโปรงเนี่ยนะครับขับบนท้องถนนจนหลายคนงงว่าเฮ้ยรถอะไรวะขับน้ำลึกขนาดนี้ได้คือรถคนอื่นจอดตายอยู่บนถนนอยู่หมดแล้วอ่ะมีคันนี้ที่เป็นไฟฟ้าของ Tesla นะวิ่งอยู่นะครับคนก็เลยสนใจนะครับทางฝั่งจีนก็มีนะมีทาง บี วาย ดี นะครับที่ขับลุยน้ำนะครับแล้วก็มีเจ้าตัว Xpeng นะหรือเสี่ยวเผิงนะครับเจ้าตัว พี เจ็ด นะที่ขับลุยน้ำลึกกว่าหนึ่งเมตรนะฮะอันนี้คือความน่าสนใจของรถยนต์ไฟฟ้าว่าไม่ใช่แค่ขับน้ำท่วมได้ยังขับลุยใต้น้ำได้ในอนาคตนะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตมันอาจจะไม่ได้แค่ขับลุยน้ำท่วมอย่างเดียวนะอาจจะขับใต้น้ำได้ก็เป็นได้นะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะเดี๋ยวรอเจอข่าวกันใหม่นะไหนเจ๋งๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะเจอกันใน อี พี หน้านะครับ